ก็สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน สวัสดี นักแสวงโชคทุกท่านนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามาชมตัวเลขพารวยหวยสูตรนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น เด่นบนเดินดีนะครับ ปี 2020 นะครับ หรือว่าสูตรใหม่นะฮะ ที่ เพิ่งคิด ขึ้นได้นะครับ ผมก็จะลงเลยนะครับ คิดขึ้นได้วันนี้ก็ลงวันนี้เลยนะฮะก็เป็นสูตรใหม่นะครับ ก็เลยให้ชื่อว่าเด่นบนเดินดีปี 2020 นะครับทุกท่าน ซึ่งผมลองทำดูแล้ว10 งวดนะครับ ก็ เข้าทุกงวดเลยนะครับก็มาลองดูลองชมกันนะครับ พี่น้อง สูตรนะครับสูตรนะครับขออุบไปก่อนนะครับ สูตรเผื่อมัน เข้าจะได้แก้ไขยังไงนะครับทุกท่านแต่ว่า ก็เหมือนเดิมนะครับ เด่นๆเลยนะฮะก็ใช้ตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปนะครับ สูตรนะครับ ท้ายคลิป จะบอกนะครับว่ามาจากไหนหลักไหนหลักไหนนะครับ ถ้าใครว่างก็ สมาชิกท่านใดว่างก็ลองเอาไปคำนวณดูนะครับ ทุกท่านก็น่าสนเหมือนกันนะฮะ พูดถึงว่าสูตรนี้นะครับ มาดูกันเลยครับ งวดแรกนะครับ งวดแรกนะฮะผมได้ ตามสูตรนะครับ ได้เลข6นะฮะ6บวก7บวก7นะครับทุกท่าน6บวก7บวก7ได้13ได้20นะครับได้20เด่นตัวแรกคือ0นะครับเด่นตัวที่2ก็คือ1และเด่นตัวที่3ก็คือ2นะครับเด่น3ตัวนะฮะเด่น3ตัวนะครับโอเคเดี๋ยวผมเขียนไปแรกหนึ่ง ย้ำนะเด่น3ตัวนะฮะ เด่น3ตัว มา1ถึง2ตัวนะฮะ มา1ถึง2ตัวนะครับ สูตรนี้นะครับก็น่าสนอยู่นะครับ ดูกันไปฮะ ได้0 1 2นะครับ เด่นบน งวด ซึ่งผลรางวัลงวดต่อมาออก2 2 3นะครับทุกท่าน2 2 3นะฮะ ก็เข้าไปที่เลข2นะครับนี่เลข2นะครับ หลักร้อยกับหลักสิบบนนะฮะเนี่ยเลข2นะฮะ ต่อมามาดูกันฮะ ต่อมาสูตรได้1บวก7บวก2นะครับ ได้ เท่ากับ ก็10นะฮะ10ก็ได้0 1 2เหมือนเดิมนะครับ0 1 2เรามาดูว่าได้ไหมเข้าไหมนะครับ ผลรางวัลก็ออก งวดต่อมาผลรางวัลออก522นะครับทุกท่าน522ก็ เข้านะครับที่เลข2นะครับทุกท่านนี่ เข้าเลข2นะครับ เด่นบนเดินดีนะครับปี 2020 นะฮะก็มาดูกันฮะ งวดต่อมาสูตรได้ เลข5นะครับบวก3บวก2นะฮะบวก2 5บวก3ได้8นะครับ8บวก2ได้10ได้10อีกแล้วนะครับทุกท่าน ได้10อีกแล้วก็จะได้0 1 2เหมือนเดิมนะครับเลขเด่นบนนะฮะ งวดต่อมาผลรางวัลออก924นะครับท่าน924นั่น ยังติดอยู่ครับเลข2อีกแล้วครับท่านนี่ มาแรงจริงๆเลยสูตรนี้เลข2นะครับ มาดูงวดต่อไปครับ งวดต่อไปจากสูตรได้2บวก9บวก2นะครับ2บวก9ได้11 11บวก2ได้13นะครับท่านได้13เด่นตัวแรกของเราคือเลข3นะครับตัวที่2คือเลข4และเลข5ตามลำดับนะครับเด่น3ตัว เด่นบน3ตัวมา1-2ตัวนะครับ งวดต่อมานะครับเด่นของเรานะครับ3 4 5ผลรางวัลออก541นะครับทุกท่าน541ก็เข้าไปที่เลข4กับเลข5ครับสูตรนี้ นี่ครับ เลข5กับเลข4นะครับ มานะครับ มาหลัก10หลัก110 10หน่วยแล้วก็10แล้วก็110นะครับเอามาดูกันว่า สูตรนี้มันจะเข้าตัวไหนบ่อยนะครับเดี๋ยวลองเขียนดูนะฮะอันนี้100นะฮะ100กับ10นะฮะ อันนี้มาหลัก10กับหลักหน่วยนะครับทุกท่านอันนี้มา10นะฮะอันนี้มา110นะครับทุกท่านดูต่อครับ งวดต่อมาตามสูตรได้1บวก0บวก4นะครับ1บวก0บวก4เท่ากับ5นะครับเด่นตัวแรกของเราคือเลข5นะครับนับเพิ่มเป็น6และ7ตามลำดับนะครับเด่น3ตัว เด่นบนนะครับเด่นบน3ตัวมา1-2ตัวนะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออก774นะครับทุกท่าน774ก็เข้าไปที่เลข7นะครับมา100กับ10บนอีกแล้วนะครับก็100กับ10บนนะครับทุกท่าน100กับ10บนนะฮะ100กับ10บนนะครับโอเคต่อมา สูตร นะครับได้9บวก1บวก7นะครับตามสูตรคำนวณนะฮะ9บวก1ได้10 10บวก7ได้17นะครับเด่นตัวแรกของเราคือเลข7นับเพิ่มเป็น8เป็น9ตามลำดับนะครับ ก็ผลรางวัลนะครับงวดต่อมาออก227นะครับท่าน227นะฮะก็เข้าไปที่เลข7นะครับ หลักหน่วยนะครับงวดนี้มาหน่วยนะฮะตัวเดียวนะครับโดดๆเลยนะฮะ ต่อไป สูตรได้ ได้เลข8นะครับเลข8บวกเลข9นะครับบวกเลข9และบวก2นะฮะ8บวก9ได้17 17บวก2ได้19นะครับได้19 19เด่นตัวแรกของเราคือเลข9นับเพิ่มเป็น0เป็น1นะครับ9บวก1ได้10นะครับ10เอาเฉพาะหลักหน่วยเลข0ก็จะได้0กับ1นะครับตามสเต็ปนะครับตามสูตรก็จะได้ประมาณนี้นะครับซึ่งผลรางวัลงวดต่อมาออก403นะครับทุกท่านนี่403ก็เข้าไปที่เลข0นะครับ หลัก10บนนะฮะ หลัก10นะครับทุกท่าน ต่อไป สูตรนะครับสูตรคำนวณได้เลข8นะครับ8บวก1นะฮะบวก0นะครับตามสูตรนะฮะ8บวก1บวก0ได้9นะครับเด่นตัวแรกคือเลข9เด่นตัวที่2คือเลข0และเลข1ตามลำดับนะครับพี่น้อง ผลรางวัลงวดต่อมาออก938นะครับ938เข้าไปที่เลข9นะครับวันนี้นี่เลข9นะฮะ เข้าหลักร้อยนะครับวันนี้หลักร้อยนะครับเริ่มแตกกระจายแล้วครับแต่ก่อน110 10หน่วย10 110 110แล้วก็หน่วย10ร้อยนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับถือว่ายังเดินอยู่นะฮะ ต่อมา สูตรได้7นะครับ7บวก5บวก3นะฮะ7 5ได้12 12บวก3ได้15นะครับวันนี้15เด่นตัวแรกของเราคือเลข5 6และ7นะครับเด่นตัวที่2ที่3ตามลำดับนะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออก446นะครับท่าน446เข้าไปที่เลข6นะครับนี่ หลักหน่วยบนนะครับ เข้านะครับ เด่นบนเดินดีนะฮะ ปี 2020 นะครับคิดได้เมื่อกี้ผมก็ลงเลยนะฮะ พอคำนวณพอคิดได้ผมก็ลงเลยนะครับ ต่อเลยครับ สูตรคำนวณได้0บวก3บวก4นะครับ0บวก3บวก4ได้7เด่นตัวแรกของเราคือเลข7นับเพิ่มเป็น8เด่นตัวที่2และ9เด่นตัวที่3นะครับ เด่น7 8 9นะครับ เด่นบนนะครับ ต่อมาผลรางวัลออก 095 นะครับ 095ก็เข้าไปที่เลข 9 นะครับนี่ เลข 9 นะครับ 10 บนนะฮะโอเคนะครับ เรามาดูงวด ต่อไปกันนะครับงวดต่อมาก็ได้ เด่นมาที่ 5 นะครับ5บวก1นะฮะบวก9นะครับทุกท่าน5บวก1ได้6 6บวก9ได้15นะครับเด่นตัวแรกของเราคือ5 6และ7ตามลำดับนะฮะเด่นบนของเรานะครับ ซึ่งผลรางวัลงวดที่ผ่านมาออก5 6 7นะครับทุกท่าน5 6 7นะครับโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยทำไมมาทั้ง3ตัวเลยนะครับนี่5 6 7ทำงานหมดเลยนะครับวันนี้5 6 7 110หน่วยมาครบเลยนะครับแหมมันยากนะครับที่จะเข้า3ตัวอย่างนี้นะครับ แต่ก็ยังมานะครับทุกท่านก็โอ้โหน่าดูชมเหมือนกันนะครับทุกท่าน ก็น่าสนนะครับสูตรนี้ลองติดตามดูนะฮะ10สูตรนี้นะฮะ มาดูงวดวันที่16มิถุนายนนะครับสูตรได้3บวก1บวก6นะครับ3บวก1เป็น4 4บวก6เป็น10นะครับได้เด่นตัวแรกคือเลข0เด่นตัวที่2คือเลข1และเลข2เป็นเด่นตัวที่3ตามลำดับนะครับก็มารอผลนะครับทุกท่าน รอผลนะครับ16มิถุนายน2563นะครับสูตรนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนครับ